EP นี้ EP ที่ 2 เราจะมาสร้างเทมเพลตบน Blynk iot นะครับ
หลังจากเราสมัครในส่วนของตัว Blynk ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับผมก็มาที่คำว่าล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดล็อกอินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ป้อนชื่ออีเมลแล้วก็ password เข้าไปนะครับ ทุกคนก็จะเข้ามาสู่หน้าจอของตัว Blynk ตัวนี้เข้ามานะครับ ต่อมานะครับเราจะต้องทำการสร้างเทมเพลตขึ้นมาก่อนนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับที่เทมเพลตนะครับของทุกคนจะยังไม่มีในส่วนของเทมเพลตเหล่านี้นะครับผมวิธีสร้างเทมเพลตนะครับผมก็กดคลิกที่ new template นะครับ แล้วก็ป้อนชื่อในส่วนของเทมเพลตที่เราต้องการสร้างขึ้นมา ในตัวอย่างนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็นตัว LDR sensor ก่อนนะครับ เราก็ใส่ชื่อเป็น LDR sensor ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเทมเพลตนะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ให้เลือกเป็น ESP32 นะครับ แล้วก็รูปแบบของการติดต่อก็จะเป็น Wi-Fi นะครับ แล้วก็กด Done นะครับ เมื่อกด Done เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็จะได้ในส่วนของหน้าเทมเพลตขึ้นมาก็คือ LDR sensor ตามที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คราวนี้หลังจากนี้ก็กดเข้ามาในส่วนของเทมเพลต LDR ที่เราสร้างขึ้นมาเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้ในส่วนของตัว define ของ Blynk Template ID นะครับ กับ device name นะครับ เราก็ทำการ copy ในส่วนของ define ตัวนี้แล้วไปใส่ในตัว Arduino IDE นะครับ Arduino IDE ก็ทำการเปิดโค้ดโปรแกรมที่ชื่อว่า Blynk IO LDR Sensor นะครับ แล้วนำค่าที่ Copy จากเมื่อกี้มานะครับ มาวางไว้ใน 2 บรรทัดนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดอัปโหลดได้เลยนะครับ ในส่วนของโปรแกรมตัวนี้นะครับ อัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จคราวนี้หลังจากนี้แล้วทำอะไรต่อนะครับ ให้กลับมาในส่วนของตัวหน้าเว็บของ Blynk อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ Data Stream นะครับ ก็ทำการ สร้าง ของทุกคนก็ยังจะไม่มีในส่วนของ Data Stream ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกด New Data Stream นะครับ เมื่อกด New Data Stream เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลือกที่เป็น Visual Pin นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็ตั้งชื่อ ในส่วนตรงนี้ก็ตั้งเป็น LDR sensor นะครับ ครับ LDR sensor แล้วก็ทำการเลือก Visual Pin เป็น Visual Pin ที่ 4 นะครับ และโหมดของ Data Type เลือกเป็น Double นะครับ ก็ ค่า เซตให้ต่ำสุดคือ 0 และสูงสุดเป็น 100 นะครับ เพื่อที่เราจะ นำไปแสดงผลที่ตัวเกจวัดอีกทีนึง ในหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ แล้วก็กำหนดให้มีจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ หลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยก็กด Create ได้เลยครับ ครับ ในที่นี้ผมขอกด Cancel นะ เมื่อเรากด Create แล้วทุกคนก็จะได้ในส่วนของ LDR ตรงนี้ขึ้นมา ในส่วนของ Data Stream ตรงนี้ขึ้นมานะครับ และทุกคนก็กด Save ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Save นะครับ โอเค เดี๋ยวใน part ต่อไปเราจะไปสร้างในส่วนของหน้าตาแดชบอร์ดที่ Mobile Application ในมือถือนะครับผม ตรงนี้ก็มีแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ